มีแต่ลูกใหญ่ๆ เต็มตะกร้าเลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เต็มตะกร้าน้อยค่ะ วราพรพาเลาะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเลยจ้า เดี๋ยววราพรจะพาพี่น้อง ไปเก็บบักเดื่อฝรั่งอีกแล้วพี่น้องจ้า ได้ตะกร้าน้อย เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันว่า จะได้เต็มตะกร้าไหมวันนี้ บ่ได้ไปเก็บเห็ดเด้อ สิพาไปเก็บบักเดื่อฝรั่ง ไปเก็บหมากฟีกกันค่ะทุกคนไปไปกันเลย อยู่อยู่ที่สวนหลังบ้านน่ะ มีสองต้น เหมือนที่ทุกคนเคยเห็นนั่นแหละ เดี๋ยวไปดูก็ไปดูค่ะทุกคน พูนนะข้างบนนะพี่น้องแห้งหลายเลยจ้ะ คือท้องฟ้าวันนี้แจ่มใสมากเลย ไม้ตะขอวราพรพร้อมแล้วนะ ไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลยทุกคน นี่ ลูกเล็กๆก็ยังมีอยู่เลยค่ะ เหมือนเดิม คือแบบว่าโหย เห็นน่ะ เห็นลูกเนี้ยสวยมากทุกคน วันก่อนวราพรมามันยังไม่สุกนะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเก็บกันเลยนะ คือแบบ มีกิ่งหนึ่งค่ะกิ่งหนึ่งไม่รู้ตัวนี้สุกหรือยังนะ ตัวนั้นนะนะคะ เดี๋ยว คือแบบตรงเนี้ยลูกใหญ่มาก เก็บเลย นะ มันแตกแล้วทุกคนคะ แบบว่าอันเนี้ยหวานหวานมากนะทุกคนเหมือนที่บอกอุ้ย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  นี่ค่ะ เหมือนเดิม อ่าใส่ตะกร้าเหลียวไปโน่นนะเห็นดำๆปิ๊ดๆเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาตรงนั้นนี่กิ่งนั้นยิ่งเยอะเลยตรงนั้นเนี่ยเยอะมาก ใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวมาดูลูกนี้ค่ะว่าสุกหรือยังเนาะ เอาเลยนะโอ้ยโอ้ยแต่ว่า นิ่มๆแล้วสุกแล้วค่ะ สวยมาก แต่อันข้างบนเนี่ยคิดว่ายังไม่สุกตัวนี้ อันนี้ยังไม่สุกเอาไว้ก่อนค่ะ ไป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 เอาฝั่งนั้นค่ะไปเอาฝั่งนั้น อ่าดึงมาแล้ว นี่เยอะมากค่ะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บให้ดูนะทุกคน โอเคเนาะ ลูกนั่นกับบักใหญ่จ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราพอเก็บให้ดูค่ะ ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย ไหนล่ะ มันเอายากขนาดนี้เนาะ กินมันได้ไง มันร่วงแล้วเสียดายดิอย่าหักนะจ๊ะ โอ๊ยความพยายามของแม่ร่วงไปเจอ เลยค่ะร่วงเลยค่ะ ร่วงเลยค่ะ ยุงก็กัดขานะคะ ยุงกัดขานะคะ ยุงกัดขา โอ้ยสั่งได้บ่เนี่ย มาสั่งยุงเถอะเนี่ย พี่น้อง ยุงยังมากัดขา ได้แล้วได้แล้ว ยุงกัดขา ยุงก็หลายแท้ ไม่ยุงเยอะจัง ความพยายามมาก อันนี้ยังไม่สุกค่ะทุกคน โอ้ย อันนี้หน่วยบักใหญ่พี่น้อง นี่ นี่จ้ะ ไปไปไป <laughs> แบบว่า <laughs> ขึ้นมาง่อยก่อน ยุงหุ่มขาเต็มเลย โอ้ย ตายตาย ไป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 เอาฝั่งนั้น เอาฝั่งนั้นทุกคน ได้หลายลูกเลยเด้จ้ะเนี่ย ว่า ถ้าเอาตะกร้าห้อยไว้ตรงแต่งเลย โอ้ย ตรงนี้เยอะมาก กิ่งเนี้ย แบบว่า มีแต่ลูกใหญ่ๆ อันนี้ก่อไว้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย แตกหมดแล้ว เนี่ย ลูกใหญ่มากเลยค่ะทุกคน โอ้ย เห็นไหมจ๊ะ ใส่ตะกร้า เต็มกระตาหน่อยเดียวทุกคน เสร็จแล้ว ได้แล้วค่ะ หัวฟูเลย นี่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 เห็นบอ ได้เต็มตะกร้าเลยจ้ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของวราพรเด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ